ดูผู้โดยสารเยอะมากเลย เขาจะไปไหนกัน ที่หมอชิต เดินทางกันค่ะคึกคัก เพราะว่า จะวันหยุดสามวัน อันนี้ไป สายใต้ ของบริษัทขนส่งนะคะ ผู้โดยสารเยอะมาก สายก็ถือว่าหนาแน่น ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ ถึงจุดหมายปลายทาง โดยสวัสดิภาพจ้า
สู่สาธารณะได้ดังนี้ จอดให้ที่ทางด้านหน้า
เราต้องจัด
ขสมก
ภูเก็ต สระบุรีโคกกลอย